รถเยอะๆเราจะมีที่จอดไหมเนี่ย มีรถเยอะจังนะ
ถึงแล้วตากอากาศบางปู ถึงแล้วพากินมาเที่ยวตากอากาศบางปูครับ ไปย่างผมไป ไป
จอดเขาก็ได้เบิ่งว่ามันเล็ก เขานี่ไปจอดได้
บรรยากาศวันนี้ครับ วันอาทิตย์ คนค่อนข้างหลายครับ พากินได้ออกบ้านแต่ละเทื่อตื่นเต้นครับ เบิ่งแนวกิน เบิ่งแนวกิน มาดูของกินครับ ไหนว่าแม่หนูไปไหนวะเมื่อกี้วะ โอ้โน่น ไป
รอตรงไหน
ร้านขายของกินก่อนทางเข้าครับ หนูกินอะไรลูก หนูกินอะไร ปลาสลิดก็มี ปลาสลิดก็มีเอาใส่อ๋อโอเค อ๋อ กล้วยทอด
แม่แม่เอามันน้ำบ่
ก็ค่ากันกันดีกว่า
เอาอีกทั้งสองรวมกัน
ทั้งสามเลยก็ได้
อันนี้
อืม
เราเอาอันนี้อีกยี่สิบบาทก็ได้ ได้ไปหรอ
โอเคครับไปตังเจ๊
มีอยู่
ว้าว
แปดร้อย เอาน้ำอะไรบ้าง ไปเอาน้ำลำไยญี่ปุ่นก็ได้ ที่นี่พวกนี้อย่างพอที่แม่กินได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีก่อน
ไส้กรอกอีสาน ร้านค้าร้านขาย อืมก็คือหลายแถวบ้านร้านเนี่ย อืมร้านแม่งทอดคนหลายไหม แมงทอดพร้อมลิ้นจี่ โอ้ลงมาแล้ว ว้าวลมแรงมากเลยลูกลมแรงมากเลยโอ้โห น้ำไม่ใช่ท่วมละเนี่ย น้ำป่าชายเลน น้ำป่าชายเลนลูก อู้นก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  ไอ้หนูนกนก มานี่ละพ่อ มานี่ละ แนวไทยหรือลูก น้ำทะเลขึ้นสูงมากเลยลูก ว้าว พ่อจะเคยไปทะเลบ่พ่อ เคยไปทะเลบ่ บ่เคยเดี๋ยว
ไปดิ
อ๋อตะกี้จะไปภูเก็ตไปอย่างอื่นวะ เออ ว้าวหนูเห็นทะเล
ครับก็ติดแหนม
พี่แกงบอกไปอยู่ที่
โอ้ย
ไปรอแม่หนูก่อนรอแม่ลูกที่น้ำก่อนนะ
ไปเลยไปติดแหน
อาคิน อาคิน
หมาเอ้ย
มันจะหิวน้ำได้ลูกชายนะ เห็นไหมน้ำน้ำน้ำ โอ้
เอาลงอ่ะ ดู เออ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่กิน พอแล้วไป ไปไปพอไป ไป มา เปิดเปิดเมงเลย มาเปิดเมงเลย คนหลายครับลบไปแห้งครับ คนเยอะเลยลูกเพื่อนเขาเยอะเลย นกกำลังมาครับนกกำลังมา ตะวันก็กำลังตกดิน
เป็นอย่างวันนี้
ไม่หา
มันไปดูนกเยอะๆฝั่ง
เฮ้ย อู้นกเยอะโอ้มันนี่หนาว
ไปลูกไป ไม่เอาไม่เอานอน
เอาปากกามาใส่เลย ก็เป็นปากกามา คนเยอะเลย
มันยังไม่มานกนกนางนวล
นกยังไม่มาเยอะ
ไม่นกนางนวลใหญ่ที่ว่ามันโฉบมาหาฉันมา
อ๋อให้นกยังวะ
เย็นเพราะว่า อันนี้มันเป็นนกนางนวลเล็ก
วะ นกยังนางนวลใหญ่กับหมดแล้ว
นกนางนวลใหญ่ปกติยังไม่มา
ไอ้
อันนั้นหรือเปล่า
เพิ่นจีกาไปแล้ว
อะไร
นกกระสานกกระยาง คนหลายครับ อันนี้ผมซื้ออาหารให้นกครับ ให้นกให้คน
ทะเลสูงมาก
น้ำมันหนุนสูงครับ พูดเรือเห็นบ่พี่น้องเรือมันเยอะเลย นกยังบ่หลาย ปกตินกสิหลายคัก ไป
ไปไหนกลับ
นู่นนั่นน่ะ
นู่น เดินไปแล้วก็เดินกลับ โอ้มันล้มแหม อร่อย
วันหยุดเขาเจ้าก็มา อันนี้ครับ มาพักผ่อน แบบนี้สวย
นกมันอยู่ฝั่ง มันต้องเดินไป
ว้าว
อ้าวว่า อันนั้นอย่างนั้นเขียว
ลมเย็นดี เนาะ นั่นก็พากินเหมือนกันเนี่ย อาคี ไหน ไหน ไหนลูก กลับบ้านหนูต้องไปอาบน้ำไหมเนี่ย
บ่มีผู้ลงหรอก
โง่คนใดจะลงมันป่าชายเลน
มันทำแห้ง
มันเป็นป่าชายเลน
พัทยามันไหนจริงอยู่ แล้วทั้งตามแคมป์ข้อของเราที่บ้าน
วางโทรศัพท์ตัวเด้อถูกฟาดลงไปนั่นซวยเลยเด้
หายแล้ว
ลูกนี่เหรอมันสิกลัวอย่าไปอยากใกล้หลาย เราเดินกลับทางโน้นทีนี้
บ่เดินยากแล้วหมดบ่
ไปไหนไปพูดล้อไป
อ่าไป แต่ เราเราบ่ได้บ่ได้ตั้งใจอ่ะ ตั้งใจเรานึกว่ามันอยู่หม่องใดหม่องหนึ่งนี่ นี่เขามาข้างในครับ มาข้างในอาคาร กับมีห้องจัดเลี้ยงจัดประชุม สัมมนาเป็นนิราศไป
น้ำสิ
แค่ครับพี่น้อง
โอ้ยมาเจียนั่นสู่ล้มแต่บ่เนี่ย รีบเดินมา
มานั่งนี่ก็ได้นะ นั่งนี่รอ เออ เออ
อ๋อมาผิด เอาไม่ โดนแน่ อ๋อแม่เนี่ยขนม
นี่ขนม
ทะเล อาทิตย์กำลังจะลับฟ้าครับ อาทิตย์กำลังจะลับฟ้า พระอาทิตย์จะกลับแล้วครับ สำหรับคลิปนี้พาคิดลาก่อนนะครับ
เห็นไหม
จ๊ะเอ๋
เห็นไหมเพื่อนเดินน่ะ
บ๊ายบาย นะ น่ะ ได้ละเลย
อืม
ฮะ